เออ
อุ๊ย หาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
พอดีว่ากำลังหาบูธเข้าชุมนุมอยู่นะคะ เป็นเด็กปีหนึ่ง
พอดีเลย มาทางนี้สิ
สวัสดีจ้าฉันแฮเธอร์ นี่แฮเธอร์ และเฮเธอร์ เป็นเด็กปีหนึ่งสินะ
แล้วเราเนี่ยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อขิม
แล้วขิมเนี่ย มีชุมนุมไหนอยากจะเข้าพิเศษไหมจ๊ะ
ยังไม่แน่ใจเลยอะค่ะ ว่าแต่ ชุมนุมนี้ทำอะไรบ้างเหรอคะ
ก็จะสงสัยเรื่องละคร
มีละครแบบไหนที่เรากำลังทำกันอยู่บ้าง
ปกติฉันสาธยายไปแล้ว แล้วเราจะได้รู้ได้กันไง
แต่มันคงน่าเบื่อเพราะงั้นเอางี้เพลงมาจะสาว
เรานั้นทำละครด้วยใจรักทำทุกตอน เรานั้นใจรักมันร้องอยู่ทำไมเรานั้นทำตัวเองแสดงก็ใช่ไปก็เป็น เรานั้นแต่งเต็มเวลานี้ที่มันบ้านก็ถ้าเธอสนใจก็เข้ามาคุยกัน มาร่วมเชิดชายไปด้วยกันว้าวหรือจะเป็นเบื้องหลังก็คงดีเหมือนกัน ไม่ว่าใครก็ก้าวเข้ามาได้ว้าวว้าวว้าว มัวแต่รออะไรอยู่แล้ว ก้าวมาในดราม่าคลับถึงเวลาที่เธอจะได้ทำสิ่งที่ฝันแล้วไง จงก้าวเข้ามาในดราม่าคลับจะเข้ามาเป็นทีมหรือจะมาคนเดียวใช้ชีวิตที่ฝันและมาโลกอันกว้างไกลจะโบยบินกับเราไม่ต้องกลัว อย่าหยุดยั้งตัวไว้อยู่อย่างเพื่อนเธอสิ ขิมรู้ไหม ฉันเข้า TU Drama Club แหละ รู้ไหมผลเป็นยังไง
แล้วผลเป็นไง
ฉันผ่านดีใจสุดๆไปเลย
บทฉันแฮร์ก้าวเข้ามาในดราม่าคลับ
จงก้าวเข้ามาในดราม่าคลับนี่คือดราม่าคลับนี่คือดราม่านี่คือดราม่าคลับนี่คือดราม่า นี่คือดราม่าคลับนี่คือดราม่าคลับ ไฟดับ
ข้ามีนามว่าโซโฟคลิส และข้ามีความสามารถในการเขียนบทละครเปรียบดังพรจากเทพเจ้า โอ้อาย
ส่วนฉันมีนามว่าวิลเลียมเชคสเปียร์ผู้เป็นกวีแห่งเอวอน โอ้ โลกนี้ช่างน่าเศร้า
ผมศาสตร์ครับ และพวกเรา
และพวกเราคือ Triple S
ฮะ
พวกท่านไม่ต้องไปสนใจทั้งสองคนนี้หรอก เพราะนอกจากฉันแล้ว ก็ไม่น่าจะมีใครรู้จักแล้วล่ะ
อ่าข้าเนี่ยเป็นถึงละครแห่งบิดาแห่งโศกนาฏกรรมเลยนะ มีผลงานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ
อย่างน้อยฉันก็แต่งบทจบ ไม่เหมือนกับใครแถวๆนี้
งานของข้าถูกเผาต่างหากล่ะ เจ้านี่นะ
พวกท่านยังไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ก็แค่พวกนักเขียนบทละครที่เขียนให้มนุษย์ไม่สามารถเอาชนะโชคชะตาได้
คนที่คิดขบฏต่ออำนาจของเทพเจ้าอย่างเจ้า ฟังยังไงมันก็ดู
เหมือนคนพูดเพ้อเจ้อใช่ไหมล่ะ
น้อง งานของผมมันมีเอกลักษณ์ซับซ้อนแต่ละครน่ะมันคือการแสดงความสัตย์จริงของชีวิต คนแก่ๆแบบพวกท่านเนี่ย ตามไม่ทันหรอก
ไอ้ซาด ละครน่ะมันเขียนขึ้นเพื่อบูชาเทพอพอลโลและอาธีนาต่างหากล่ะ
บทละครอันสุดแสนจะลื่นเริงของฉันนั้น มีไว้เพื่อบังกล่าวสิ่งที่มนุษย์ต้องเผชิญ แต่ อย่างน้อยซามันก็พูดถูกนะ เรื่องที่ท่านแก่
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อในเทพเจ้าหรือโชคชะตาอะไรทั้งนั้น มนุษย์ต่างหากล่ะที่มีเจตจำนงเสรี
วิบัติวิบัติแน่เจ้ากล้าดียังไงมาดูหมิ่นความศักดิ์สิทธิ์ของละคร
งานของเองมันกระจอกกว่าฉันเยอะซางเอ๋ย
ผมต่างหากล่ะที่สร้างงานร่วมสมัยมากที่สุดในบรรดาพวกเรา Triple S แล้ว
ไร้สาระ งานของข้าดีที่สุด
งานของฉันต่างหากที่ดีที่สุด
งานของผมต่างหากล่ะที่ดีที่สุด
ไอ้แก่ถอยไป
งานของข้าสิดีที่สุด
งานของผมสิ
งานของข้าต่างหากงานของข้างานของข้าสิวะงานของข้าสิ
งานของผมงานของผม งานของผมใช่ไหม งานของผมนั่นแหละ
งานของข้าสิดีที่สุดเฮ้ย
จะเถียงกันไปทำไม สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็เป็นได้แค่ลิง นี่คือการต่อสู้ที่ป่าเถื่อน เรียกได้ว่าเป็นการโจมตีของลิงบาบูน
โอ้ยอย่ากินข้า
เหล่าบาบูนนั้นกำลังสู้เพื่อปกป้องอาณาเขตของพวกมัน
มองเดียว
ใครจะไปรู้ล่ะว่านี่คือถิ่นของพวกแก
เราทำได้เพียงเฝ้ามองจากระยะที่เหมาะสม เนื่องจากว่ากระบวนการที่ดูโหดเหี้ยมนี้คือสิ่งที่พวกเราเรียกว่าธรรมชาติคัดสรร ซึ่งผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะมีโอกาสอยู่รอดได้
ช่วยด้วยค่ะเละเละเละโอ๊ยนี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย โอ๊ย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 ใจเย็นๆก่อน เอานี่ จับมือ นี่คือบทละครที่เราเขียนขึ้นมา เอาล่ะ สิ่งนี้เรียกว่า stage reader เอ้ย reading เอาละ ลองพูดดูนะ
เออ ไม่มีใครรักฉันเลย จะแฟนเก่าแฟนใหม่ แมวเก่าแมวใหม่ทำไมกันชีวิตฉันถึงได้รับโทษแบบนี้ อุ๊ย ตายละ เป็นรอยตก ถือซะว่าฟ้าเห็นเป็นใจแล้วกันนะ จะสุขจะทุกข์ อารมณ์ที่หลากหลายนี้นั้น ท่านสามารถไปพบได้ที่ ชุมนุมการละคร TU Drama เงื่อนไขเป็นไปตามที่ท่านประธานชุมนุมกำหนด ฮะ
มาน่ะ
ความฝันที่ลุกโชนในใจ เอาเลยสิ ก้าวเข้ามา ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรที่แห่งนี้ไม่ต้องเสียใจ ไม่ขอมากหรอก แค่ใจอยาก และฝันที่ลุกโชนในใจ ไม่ยาก แค่เซ็น แค่เพียงใจเธอมันเรียกหาเพียงแค่นั้นก็ไม่ยากเย็นสูดหายใจฝันถึงมัน แล้วลงนามในข้อเสนอ
ทุกคนตรงนี้ล้วนมีฝัน
เวลาที่รอมาแล้ว แด่ฝันที่ลุกโชนในใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับ TU Drama